พุทธวจนะ ชุด อินทรีย์สังวร อินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศ อานนท์ อารมณ์อันเป็นที่ชอบใจไม่เป็นที่ชอบใจ เป็นที่ชอบใจและไม่เป็นที่ชอบใจ อันบังเกิดขึ้นแก่ภิกขุนั้น ย่อมดับไปเร็วเหมือนการกระพริบตาของคน อุเบกขายังคงดำรงอยู่ อานนท์นี้แลเราเรียกว่า อินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศในอริยวินัย ผลเสียของการปล่อยจิตให้เพลินกับอารมณ์ ก่อให้เกิดอนุสัยทั้งสาม เพราะอาศัยใจด้วยธรรมารมณ์ทั้งหลายด้วยจึงเกิดมโนวิญญาณ การประจวบพร้อมแห่งธรรมสามประการนั่นคือผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงเกิดเวทนาอันเป็นสุขบ้างเป็นทุกข์บ้าง ไม่ใช่ทุกข์ไม่ใช่สุขบ้าง บุคคลนั้นเมื่อสุขเวทนาถูกต้องอยู่ย่อมเพลิดเพลินย่อมพร่ำสรรเสริญเมาหมกอยู่ อนุสัยคือราคะย่อมตามนอนแก่บุคคลนั้น เมื่อทุกขเวทนาถูกต้องอยู่เขาย่อมเศร้าโศกย่อมระทมใจ ย่อมคร่ำครวญ ย่อมตีอกร่ำไห้ ย่อมถึงความหลงไหลอยู่ อนุสัยคือปฏิฆะย่อมตามนอนแก่บุคคลนั้น เมื่อเวทนาอันไม่ใช่ทุกข์ไม่ใช่สุขถูกต้องอยู่ เขาย่อมไม่รู้ตามเป็นจริงซึ่งสมุทยะ คือเหตุเกิดของเวทนานั้นด้วย ซึ่งอัตถังคมะ คือความดับไม่เหลือแห่งเวทนานั้นด้วย ซึ่งอัสสาทะคือรสอร่อยของเวทนานั้นด้วย ซึ่งอาทีนวะ คือโทษของเวทนานั้นด้วย ซึ่งนิสรณะ คืออุบายเครื่องออกพ้นไปของเวทนานั้นด้วย อนุสัยคืออวิชชาย่อมตามนอนแก่บุคคลนั้น บุคคลนั้นหนอยังละราคานุสัยอันเกิดจากสุขเวทนาไม่ได้ ยังบรรเทาปฏิฆานุสัยอันเกิดจากทุกขเวทนาไม่ได้ ยังถอนอวิชชานุสัยอันเกิดจากอทุกขมสุขเวทนาไม่ได้ เมื่อยังละอวิชชาไม่ได้ และยังทำวิชชาให้เกิดขึ้นไม่ได้แล้วเขาจักทำที่สุดแห่งทุกข์ในทิฏฐธรรมนี้ได้นั้น ข้อนี้ไม่เป็นฐานะที่จักมีได้